อยากให้คุณวิโรจน์ช่วยแชร์สูตรบริหารการเงินของตัวเองที่คนรุ่นใหม่สามารถนำไปใช้ได้หน่อยครับ
ก็สูตรง่ายๆครับกอดสิ่งที่มีค่าไว้ให้แน่นปล่อยในสิ่งที่มีความจำเป็นน้อยหรือไม่จำเป็นออกจากชีวิตไปซะบางอย่างเนี่ยเราต้องกอดไว้ให้แน่นในบรรดาสินทรัพย์ทั้งหลายที่มันสามารถเพิ่มมูลค่าได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเราต้องเรียนรู้ในการที่จะฝึกในการออมและลงทุนนะครับไม่ว่าจะเป็นการฝากเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนผ่านตราสารหนี้นะครับพันธบัตรรัฐบาลหุ้นกู้เอกชนหรือแม้กระทั่งการลงทุนในหุ้นนะซึ่งจะต้องมีการกระจายทั่วโลกเพื่อลดความเสี่ยงจากความผันผวนของเศรษฐกิจของทั้งโลกเนี่ยที่มันกำลังจะมีเข้ามากระทบเรื่องที่ต้องกอดให้แน่นคือสร้างองค์ความรู้นะครับสร้างทักษะเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการหารายได้เรื่องที่บางอย่างบางสิ่งบางอย่างอาจจะต้องปล่อยปล่อยไปเรื่องค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นเราไม่จำเป็นที่จะต้องเหมือนใครความสุขไม่ได้แปลว่าจะต้องสร้างด้วยการซื้อสิ่งของที่มันแพงๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่เราจะต้องนำมาใช้ในชีวิตประจำวันถ้าไม่จำเป็นปล่อยทิ้งไปมองข้ามไปรวมถึงทรัพย์สินที่เรารู้สึกว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นแต่เราไปซื้อมาแล้วไม่ว่าจะเป็นรองเท้ากระเป๋านะครับของสะสมต่างๆเนี่ยที่เราไม่สามารถส่งต่อไปยังทายาทเราได้ซึ่งสมัยนี้เนี่ยหลายท่านก็เรียกว่าตัดสินใจที่อยู่เป็นโสดเพราะฉะนั้นการการที่อยู่เป็นโสดเนี่ยทรัพย์สินบางอย่างเนี่ยมันถ่ายทอดออกไปไม่ได้ส่งทอดต่อไปยังรุ่นต่อรุ่นใหม่ไม่ได้เราควรจะขายควรจะผ่องออกในยามที่ยังมีความต้องการอยู่เพราะปัจจุบันตอนนี้เนี่ยขีดกำลังความสามารถในการจับจ่ายใช้สอยของคนไทยมีแต่ลดลงช่วงไหนที่มีความต้องการในการที่จะส่งต่อสินทรัพย์ต่างๆที่เราคิดว่ามันไม่มีค่าแล้วเนี่ยส่งต่อออกไปได้เนี่ยผมคิดว่าให้ทำทันทีง่ายๆครับกอดสิ่งที่มีค่าไว้ให้แน่นโดยเฉพาะองค์ความรู้ทักษะและเรื่องของการลงทุนปล่อยในสิ่งที่มีความจำเป็นน้อยหรือไม่จำเป็นออกจากชีวิตไปซะแล้วเราก็จะรอดไปด้วยกันครับ